SixtyOne Enduro
สวัสดีครับ พบกับ SixtyOne Enduro ขี่ไปโมไปสไตล์หุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้มาท่องเที่ยวจังหวัดตากนะครับ มาดอยสอยมาลัยกับพี่ๆอ่ากลุ่มจังหวัดตากนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ มีเยอะแยะครับ นี่โกบายครับ <laughs> จราจรติดขัดครับอ่าจราจรติดขัดแล้วครับดูฮะโอ้โหเอาเรื่องครับตอนนี้เหนื่อยเอาเรื่องครับ <laughs> เอาดูครับเอาเรื่องเลยครับวันนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวพี่ครับเรามาเจอเจ้าถิ่นครับนี่ครับผู้นำทางของเรา
เออ
เจ้าต้องนะครับ <laughs> จังหวัดตากครับนี่เจ้าถิ่นนะครับ ทางจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ
วันนี้อันนี้ครับเนินแรกอันนี้นวดนวด
นวดนวดก่อนนวดยางก่อน
ประมาณสักสี่เนินครับ
โอ้โหมันครับมันครับ
เนินหิน
มันครับต้องครับกล้องครับพี่บัตรครับพี่เก่งครับนี่พี่แบงค์ครับเก้าเก้าเท่าหัวใจเพชรครับนี่โกบายมีแต่ใจไอ้กินตับไอ้เตินตาถาเอออีคิวสันกำแพงนี่พี่แบงค์ครับไม่บอดินนะฮะนี่ช่างต้นทวีการช่างนะครับพี่แบงค์โมโตช็อปนี่ครับสุดยอดครับโอ้โหนี่ฮะโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือห้ามดับ <laughs> โกบายมีแต่ใจครับนี่มาถึงแล้วโกบายสอยมาลัยนี่เรามาถึงแล้วครับเอ้าใครครับใครครับเก้าเก้าเก้าเราหัวใจเพชรเอาอีกแล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับเท่าโดยช้างหรือเปล่าอุ้ยต้องไปติดตามครับไปได้ไหมเดี๋ยวครับโอ้มาได้เบยเล่งได้เล่งบ่ฮื้อดับนะฮะนี่เบยนี่ครับลูกพี่ครับวันนี้เอา เค เอ็กซ์ สองร้อยสามสิบมานะครับพี่นิดโมโตช็อปเรียบร้อยครับทวีการช่างครับเอาละครับเราตามประกบลูกพี่ไปทุกเส้นทางนะครับวันนี้ครับ เอาแล้วเอาแล้วจ้าเอแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเรามีพยานครับพี่พี่บัตรมาเป็นพยานนะครับวันนี้ครับ นี่ ลบลบคลิปครับลบคลิปลบคลิปช้างสามขวดอีโอสามขวดก็ได้ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว แมงแสนตีนยังตกน้ำบอลแล้วครับ โอ้ยเออเออโทษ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  เออ โทษทีโทษที โอ้โหแปดเจ็ดไปแล้วครับไอ้กินตามครับ สะพานไม้ชำรุดครับ เอาแล้ว ดูพี่แบงค์ครับ <laughs> สตาร์ทกับบดี เบรกกับบดีเว้ย ครับ ดูครับ <laughs> เอาละครับดูอาจารย์จะทำไงครับ นี่ครับนี่ระดับอาจารย์
บ่ได้บ่ได้รถบ่เหมือนเปิ้น รถ นี่มีพลาดเลย
เดี๋ยวครับ
รถคันนี้มันบ่เหมือนเปิ้นยอมยอมนะ เฮ้ย เงียงกว่าก้นเงียงกว่าก้นอ่ะ
อ่า ร้อยครับ โอ้ โอ้
อ่ะอย่าเลยไปได้ตก
มีคัดมีคัด ล้อหมุน โดนซ้ายดูดครับ <laughs> เทพต้อง โดนซ้ายดูดไปแล้ว <laughs> วันนี้เราเออเรียกกินเบียร์ฟรีได้หลายแล้วครับเยอะแล้วครับ ไหนมาดูลีลาเทพใหม่ครับนี่ โอ้โหสวยงามครับ ครับ ครับสวัสดีครับ มาใจละหอยป่ะบ่มี ปาดซะ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหเยี่ยมครับเก้าเก้าเยี่ยมจริงครับเราจะตามไปดูเก้าเก้าเก้านะครับ อ้าว นี่ครับทักษะของจาวิทครับ อ้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ เออแน่นอนจริงครับอ่าดูไอ้เติมครับไอ้เติมสุดยอดครับนี่ครับ ใส่มาลัยไอ้เติมก็มาแล้วเออสุดจริงครับนี่สุดจริง สุดจริงๆสุดยอดครับโอ้โหนี่ครับเก้าเก้าเก้าครับก็ติดเท่าหัวใจเพชรนะครับนี่ โอ้โห โอ้วันนี้ขี่ได้ดีมากครับเก้าเก้าครับสุดยอดครับนี่ โอ้โหลงแบบมั่นใจเลยนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว เก้าเก้าเก้าจะขึ้นได้หรือไม่ครับรอดูครับ อย่านะครับอย่านะครับ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ชัวร์อะไรนะครับ ชัวร์อะไรนะ เคมเคมทุกทริปครับ เรียบร้อย ของฝากจากจังหวัดตากนะครับนี่ครับ ของของของฝากจากสอยมาเลยครับ ไม่ยอมครับเราไม่ยอมครับ
ไม่ต้องถามนะครับว่าเบอร์อะไร
อ๋อหกหกหกครับอ่าหกหกหกครับเก้าเก้าเก้าขี่ไม่มีแบบนี้ครับ นี่ครับเก้าเก้าหัวใจเพชรสวยงามสวยงามโอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ เก้าเก้าบอกเบิดเบิดโอ้เนี่ยครับ ดูบรรยากาศครับ สวยงามครับโอ้ย หมอกลงครับ นี่ครับหลังคาเมืองตากครับ สวยๆครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยอดครับดอยสอยมาลัยครับ โอ้ยดูครับปากเต้า โอ้โหดูครับ สวยงามครับสวยงามครับ ดูหมอกครับเคลื่อนตัวมาแล้วครับนี่ ตอนพุ่นมีแดดครับ ตอนนี้ปกคลุมไปด้วยหมอกครับ มีความชื้นครับโอ้โห ขี้งัวขี้ควายกันนักขนาด <laughs> พอยังเป็นไปหมอนอังกฤษ <laughs> โอ้แต่สวยงามครับดูครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนปูนนะครับบนยอดดอยครับ <laughs> โอ้นี่ครับ พี่ๆมารอเราตรงนี้นะครับ ไอ้กินตับมาเมื่อหรือยังครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอีคิวอีคิวเหงื่อผมมีแล้วครับแห้งแก๊กละรอเมินนะแก <laughs> ดู ฮะ อ่า เทพต้องแล้วครับ อีคิวสอบใจนะครับวันนี้ครับ ไม่ใช่ นี่โกบายโกบายมีแต่ใจครับนี่ มาพี่ชิแล้วครับดอยสวยอะไรมากี่ครั้งแล้วครับ สองโอ้โหสุดยอดครับนี่พี่แบงค์นี่ครับอาจารย์สำริด <laughs> ติดเบียร์ผมนะครับ <laughs> ลบคลิปหนึ่ง เออ เออครับนี่ พี่วัดนะครับนปภจังหวัดนี่อาจารย์ชัยนี่พี่เก่งของเรานะครับ เอส เค พี
ไปล้มไปหรือเปล่า
อ้าว
เอาไป
บอลล้มครับตะกี้เกือบไปอาจารย์เกือบหาวแล้วเกือบเป็นอาจารย์ชัยโดยช้างแล้วครับ นี่ช่างต้น เอส เค พี นี่ครับ สุดสุดยอดครับ นี่นะครับ เรามาถึงหลังคา จังหวัดตากแล้วนะครับนี่ดอยสอยมาลัยครับดูครับ ดูครับโอ้โหนะฮะ มาถึงจังหวัดตากนะครับ ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างามนะครับคำขวัญจังหวัดตากนะครับนี่ท่าหัวใจเพชรมาถึงแล้วครับเรารอเก้าเก้าท่าหัวใจเพชรเดี๋ยวจ้าละ
ไม่มีครับ
มาดูนะครับ
หน่อยครับ
นี่ฮะพี่พี่กำลังรับประทานอาหารนะครับนี่ฮะ โอ้โหดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับ ตามไปดูครับ
อันนั้นหน่วยซิลเหมือนกันแต่ย้อนแสงอันนั้นนะนาวิกกับหน่วยซิล
ถึงอยุธยาถึงอยุธยา ไปเอาข้าวได้ครับนี่ โอ้โหบรรยากาศครับ
แล้วก็
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ เราจะเดินทางต่อไปนะ จากขึ้นไปดอยนะครับโอ้เข้ากีบเมฆแล้วครับหายเข้ากีบเมฆครับโอ้ นี่ครับหายเข้ากีบเมฆครับกูบายครับไป เออเออเออในทีมงานกำแพงเพชรครับ โกบายมีแต่ใจนี่ หายเข้าคลิปเมฆหรือเปล่า โอ้ยดูดูป้ายครับดูป้ายครับดอยสอยดาว นี่ครับ ดอยสอยดาวครับอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยจังหวัดตากเรามาถึงแล้วนะครับโอ้โห นี่พี่แบงค์ครับพี่แบงค์โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่ครับ นี่ครับไอเติมครับไอเติมครับดอยสอยดาวนี่ครับสุดยอดจริงๆครับ ทางลงครับ <laughs> เออ สวยงามครับ <laughs> สวยงามครับไม่เห็นวิวเลยครับ <laughs> เดาก็บายดันเนินแล้วครับ หนุ่มเมียนนาย เอ้าพูดได้กันเหรอ <laughs> นี่พี่แบงค์สอนเราถ้าพี่แบงค์ไม่สอนนี่มาไม่ได้ครับเนี่ยเออสุดยอดครับ อากาศปิดครับวันนี้ครับ โอ้ใครจะรู้ครับว่า มาที่นี่ ทั้งฝนทั้งหมอกโอ้ปกคลุมครับตอนนี้ฮะ อากาศเย็นสบายครับหนาวเลยครับไม่ใช่เย็นสบายครับหนาวเลยครับ โอ้ระวังนะครับ เหวนะครับ เดี๋ยวฮะ ฝั่งนี้ลง <laughs> ตกเหวไปนิด <laughs> รู้เรื่องครับ รู้เรื่องครับ ครับเท่าหัวใจเพชรครับ พี่แบงค์กำลัง บอกเทคนิคครับ
ไปครับต้นหกหนึ่งครับ
มาเลย พี่ขี่เลยพี่ขึ้นควบเลย เอาทีละเล็กทีละน้อย <laughs> อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs> ล็อกเบรกหลังล็อก <laughs> ขากลับครับทางลงลื่นๆครับ ระวังครับเมื่อกี้ล้มไปทีนึงครับ เดี๋ยวลีลาไม่บอดินครับไม่บอดิน สวัสดีครับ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  นี่ครับเจอพี่พี่ครับนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเออเท่าหัวใจเพชรเรียบร้อยเรียบร้อยเทศซ้ายขวามาโชว์ให้เราดูถึงนี่ครับเราตามเกาะติดเท่าหัวใจเพชรอีกแล้วเราเกาะติดชีวิตเท่าหัวใจเพชรครับ เราจะไม่ปล่อยให้ อ่าเก้าเก้าเก้าลอยนวลครับ <laughs> เรียบร้อยครับไอ้กินครับเรียบร้อยครับ ตะกี้ไข่ก้อนลูกพี่เนาะ ลูกพี่โชว์ฟอร์มอะ เออไอ้กินตับเอาแล้วครับ เอาละไม่บดินทำไงไม่บดิน เอาละ เริ่มเราถ่ายทำอีคิวก่อน เอาละ น่าแข็งแรงดีครับ เอาแล้วครับ เอออันนั้นหลอดละอันนั้นหลอดละ ให้เกลียวซ้ายมือป่าตัว นี่ครับเดี๋ยวเก้าเก้าเก้าทักษะ ดีๆมีให้เห็นวันนี้ตัวจีครับ นี่ครับ ดูคลิปทุกวันจาวิดเขาทำไง นี่ครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับนี่ ไอ้กีตาร์ลงไป โอเคผ่านครับผ่านครับ นะครับขากลับแล้วครับ